วิเคราะห์บอลยูโรป้าลีก ซอร์ย่าปะทะเลสเตอร์ซิตี้ ณ สนามสลาวูติสอารีนาเที่ยงคืน 55 นาที เลสเตอร์ต่อ 0.75 วิกเตอร์สคริปนิก กุนซือของซอร์ย่า เกมนี้ทีมขาดแนวรับอย่างวิกตอรี่เวอร์นิดับ กองหลังของทีม แกนหลักก็ปรับไปอยู่จุดนี้แน่นอน ส่วนที่จะลงสนามมาในระบบ 4-3-3 นายทวารมิกิต้าเชฟเซงโก ส่วนเกมรุกวราดิสลาฟ คาบาเยฟ มักซิมบรูเนฟ อาเต็มโกรมอฟ ลงยิง ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ โค้ชเบรนแดน ร็อดเจอร์ของจิ้งจอกสยาม พวกเขาจะมีการ rotation ในเกมนี้ โดยพักทั้งเจมี่วาร์ดี้ หัวหอกตัวหลักที่จะเอาไว้โซโล่ในเกมลีก จะมาในระบบ 4-2-3-1 นัดนี้จัดเวสมอร์แกนได้ลงบ้าง ยืนคู่กับจอห์นนี่อีแวน และส่งเกมรุกทั้งมาร์ค อัลเบตันผนึกกำลังกับเคลิซี่ อิเฮียนาโช กับเกมกลุ่ม G บอลยูโรป้าลีก ซอย่าเจ้าบ้านของลีกยูเครนชนะรวดมา 2 เกมติด ยิงไปแล้ว 6 และไม่เสียประตู ดูดีเอามากๆ แต่ว่ากลุ่มนี้พวกเขายังรั้งบ๊วย โอกาสเข้ารอบก็ยังต้องชนะรวดซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย จะพบกับเลสเตอร์ทีมเยือนจากพรีเมียร์ลีกที่ลอยลำไปแล้ว ด้วยผลงานชุดผสม งานนี้เจ้าบ้านก็อาจจะมีหวังอยู่ ราคาครึ่งควบลูก ฝั่งจิ้งจอกสยามบุกต่อ ถ้าจะให้เลือกขอรองไปที่ซอย่าที่ดูแลพวกเขาเน้นเอาแต้มมากๆ และก็น่าจะเลือกเชียร์พวกเขาก่อน ผลที่คาดเสมอกันไป 1-1 เลสเตอร์ซิตี้ออกเดินทางไปยูเครนเพื่อเตรียมตัวทำศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 กลุ่ม G โดยลูกทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์เรียบร้อย หลังบุกไปเก็บผลเสมอได้ที่บลาก้าในเกมที่ผ่านมา ขณะที่เจ้าถิ่นซอย่ารูแฮงเก็บ 3 แต้มแรกได้จากรอบแบ่งกลุ่มในการไปเยือน AEK เอเธนทำให้พวกเขายังมีหวังในการผ่านเข้ารอบต่อไป ผลการพบกันนัดแรกที่เลสเตอร์ซิตี้สเตเดียม เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะไปได้ 3-0 จากลูกยิงของเจมส์แมดดิสัน ฮาวิบานและเคลิซี่ อิเฮนาโช กองหน้าจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์เพิ่งจะคว้ารางวัลโกลเด้นบอยประจำปี 2020 ร่วมกับตำนานรุ่นพี่ แต่ก็มีไม่น้อยที่ล้มเหลวในบั้นปลาย มียอดดาวรุ่งมากมายต่างชิงชัยในรางวัลนี้ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานความร้อนแรงของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ได้ เมื่อมองย้อนกลับไปยังอดีต มีเหล่าตำนานที่คว้ารางวัลนี้ทั้งเวนรูนี่ เลียโนเลเมสซี่ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ก็มีไม่น้อยที่กลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เรามาดูกันว่านับตั้งแต่ปี 2003 ใครคว้ารางวัลนี้ไปเชยชมกันบ้าง ปี 2003 ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ต ตำนานทีมชาติฮอลแลนด์ลงเล่นเกมทีมชาติไปทั้งหมด 109 นัด และพเนจรไปยังสโมสรต่างๆทั่วยุโรป หลังจากนั้นเจ้าตัวก็แขวนสตั๊ด ฟานเดอร์ฟาร์หันไปเอาดีทางกีฬาปาลูกดอก โดยประเดิมสนาม BDO เป็นครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว ปี 2004 เวนรูนี่ หลังคว้ารางวัลนี้รูนี่ติดทีมชาติอังกฤษทั้งหมด 120 นัด แถมยังขึ้นเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของอังกฤษ และยังคว้าแชมป์กับต้นสังกัดได้มากมาย ทำไป 306 ประตูตลอดอาชีพการค้าแข้ง ปัจจุบันรูนี่รับงานผู้เล่นควบกุนซือของดาร์บี้เคาน์ตี้แทนที่ของฟิลิปโคคูที่เพิ่งลาออกจากตำแหน่งไม่นาน ปี 2005 เลโอเนล เมสซี่ เมสซี่คว้าแชมป์ลาลิก้า 10 สมัย แชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัย บัลลงดอร์อีก 6 สมัย นี่ยังไม่รวมแชมป์อื่นๆอีกมากมาย จนหาที่เก็บแทบไม่ได้ ปี 2006 เชส ฟาเบกัส กองกลางจอมแอสซิสต์ย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาและเชลซี ก่อนจะมาจบกับโมนาโกในปัจจุบัน และคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ 3 ครั้งแล้วตลอดอาชีพการค้าแข้ง ปี 2007 เซอร์คิโอ อาเกโร คว้าแชมป์ลีกกับแมนซิตี้ 4 สมัย รวมถึงแชมป์สมัยแรกที่ต้องรอถึงนาทีสุดท้ายของการแข่งขันเลยทีเดียว ปี 2008 แอนเดอร์สัน นี่คือบุคคลแรกที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในเส้นทางอาชีพ หลังคว้ารางวัลนี้เมื่อปี 2008 เขาย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2007 ในฐานะปีกชาวบราซิลที่น่าจับตามอง แต่ด้วยปัญหาการบาดเจ็บทำให้เขาต้องปรับตัวเองมาเล่นเป็นกองกลาง หลังย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี 2015 แอนเดอร์สันก็ย้ายไปเล่นให้กับอินเตอร์นาซิอองนาวและอาดาน่าดีเมียสปอร์ตามลำดับ ปี 2009 อเล็กซานโด ปาโต อีกหนึ่งคนที่อนาคตไม่เป็นไปตามที่หวังไว้ ปาโตได้รับการปลุกปั้นจากเอซีมิลาน และซัดไป 15 ประตูในเซเรียอาฤดูกาล 2008-2009 อะไรก็ทำท่าจะไปได้สวยสำหรับกองหน้ารายนี้ แต่ด้วยปัญหาการบาดเจ็บและฟอร์มที่ร่วงกราวทำให้เขาต้องกลับไปเล่นในบ้านเกิดที่บราซิล ก่อนถูกเชลซีที่หวังจะคืนฟอร์มให้แข้งรายนี้ยืมตัว แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับบียาร์เรอัล เทียนจินซวนเจียน และเซาเปาโล ปัจจุบันเขาคือผู้เล่นฟรีเอเย่นที่ไร้สังกัดในวัยเพียง 31 ปี ปี 2010 มาริโอ บาโลเตลลี่ หลังจากสร้างชื่อให้กับตัวเองในอินเตอร์มิลานอยู่ 3 ปี เกลียนโอ ก็ย้ายมาเล่นให้กับแมนซิตี้เมื่อซัมเมอร์ปี 2010 ก่อนคว้ารางวัลโกลเด้นบอยในเวลาต่อมา แต่ด้วยความไร้วินัย บวกกับปัญหานอกสนามทำให้เขากลายเป็นจอมพเนจรจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันคือฟรีเอเย่นที่ยังไร้ต้นสังกัด ปี 2011 มาริโอ เกอร์เซ่ เพราะการบาดเจ็บและการป่วยที่หาได้ยากทำให้เส้นทางอาชีพของเขาร่วงโรยเร็วกว่าคนปกติจนทำให้เขาต้องกลับมายังบ้านเดิมอย่างดอร์ทมุนด์และก็ทำผลงานได้เข้าตาจนกลับไปติดทีมชาติเยอรมันอีกครั้งปัจจุบันเขายังคงค้าแข้งอยู่กับ PSV Eindhoven ปี 2012 อิสโก้ หลังจากย้ายมาจากบาเลนเซียมาอยู่กับมาลาก้าอิสโก้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีต่อเนื่องจนเจ้าตัวคว้ารางวัลโกลเด้นบอยเมื่ออายุ 20 ปีถัดมาก็ถูกมาดริดดึงตัวไปใช้งานแต่หลังจากการลงเล่นไปทั้งหมด 214 นัดในลาลิก้าตลอด 7 ปีหลายคนมองว่าตัวเขาน่าจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้หากย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่น ปี 2013 พอล ป็อกบา หลังย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี 2012 เพราะได้ลงเล่นเกมชุดใหญ่เพียง 3 นัด และจะไปแจ้งเกิดเต็มตัวกับยูเวนตุสหลังจากนั้น ป็อกบากลายเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกกลายเป็นแข้งค่าตัวแพงที่สุดในโลกขณะนั้นโดยการย้ายกลับมาเล่นให้กับปีศาจแดงอีกหนที่ค่าตัว 89 ล้านปอนด์ ปัจจุบันป็อกบาก็ยังอยู่ที่แมนยูแต่กลายเป็นตัวสำรองของทีมแล้ว อย่างไรก็ตามเขาคือกำลังสำคัญของทีมชาติฝรั่งเศสที่พาทีมคว้าแชมป์โลกเมื่อปี 2018 ปี 2014 ราฮีม สเตอร์ลิง ยอดแข้งทีมชาติอังกฤษได้รางวัลนี้ขณะมีอายุ 19 ปีและย้ายมาร่วมทีมเรือใบในปีถัดมาก่อนจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นปีกเบอร์ต้นๆของโลกและพาต้นสังกัดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย ปี 2015 อองโตนี่ มาซิยาล ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมอของเขานั่นเอง ปี 2016 เรนาโต ซานเชส หลังทำผลงานได้สะดุดตากับเบนฟิก้า ซานเชสถูกเรียกตัวติดทีมชาติโปรตุเกสชุดลุยยูโร 2016 และก็คว้าแชมป์ได้ในที่สุด เขามีโอกาสไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกแต่ก็เจอกับทางตันจนถูกปล่อยให้กับสวอนซียืมตัว ปัจจุบันในวัย 23 ปี เขาย้ายไปเล่นให้กับลิวในฝรั่งเศส และทำไป 4 ประตูจาก 27 นัดในลีกเอิง ปี 2017 คิลิยัน เอ็มบัปเป้กดไป 34 ประตูจากการลงสนาม 33 นัดในฤดูกาลแรกกับแปแชร์และเป็นกำลังหลักเรื่อยมาจนคว้าลีกสูงสุดได้ 3 สมัยและฟุตบอลโลกอีก 1 สมัย ปัจจุบันเจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริด ก่อนที่ตลาดซื้อขายเปิดตัวขึ้นอีกครั้งในซัมเมอร์หน้า ปี 2018 มาไทเดลิก โชว์ฟอร์มสุดยอดให้กับอาแจ็กซ์ในฤดูกาล 2018 ที่ช่วยให้ทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็คว้ารางวัลโกลเด้นบอยไปครองเรียบร้อย ด้วยฟอร์มในตอนนั้นทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของทุกสโมสรทั่วยุโรปแต่ก็เป็นยูเวนตุสที่ได้ตัวเข้าไป ทุกอย่างก็ดูจะไม่เป็นไปตามที่ฝัน เพราะเขาลงสนามให้กับไอ้มาลายเพียง 30 นัด และยังหาฟอร์มเก่งแบบสมัยที่อยู่ในฮอลแลนด์ไม่เจอ แม้จะคว้าแชมป์เซเรียอาฤดูกาลที่ผ่านมาก็ตาม ปี 2019 ชัวเฟลิกซ์โดดเด่นเหลือเกินกับเบนฟิก้าเมื่อฤดูกาล 2018-2019 จนสุดท้ายทำให้เขาคว้าโกลเด้นบอยไปครอง ในปีเดียวกันนั้นเขาก็ย้ายมาเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริด แต่ในช่วงต้นเขายังงัดฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้ ปัจจุบันทำไป 11 ประตู จากการลงสนาม 34 นัดในลาลิก้า แต่ด้วยวัยเพียง 21 ปี เขายังมีเวลาพิสูจน์ตัวเองได้อีกหลายปี